สบายดีท่านผู้ชม มามามามื้อนี้มาแซ่บมานัวมาอ้วลวนำกันอีกจ้ามื้อนี้เพื่อนๆจ้า มื้อนี้โบเซียน มาจุกินจ้าเพื่อนๆนี่อุ้ยตับกับใหม่ๆทั้งนั้นเลยจ้าเพื่อนๆบ่ ตับสดๆใหม่ๆเลย มีดีใบได้บีงัวมาพร้อมมื้อนี้น่ะพกหนึ่งเห็นบ่ บีงัวมาพกหนึ่งแล้วก็ผ้าขี้ริ้วงัว ยองัวนี่ สิจู้กินแซ่บๆจ้ะเพื่อนๆนี่ แล้วก็มีซีนได้ซีนมา แล้วก็ นี่ คูคะน้าจ้ะเพื่อนๆนี่คูคะน้าแซ่บๆจ้ะเพื่อนๆสิจุกินแซ่บๆเลยจ้า อย่าลืมเข้าไปติดตามชมหับสมตอนโบกินเด้อว่าสิแซ่บสินัวส่ำใดเด้อเพื่อนๆเด้อเห็นบ่ ผ้าขี้ริ้วก็งามงามเพื่อนๆจ้า บีงัวก็งาม ตับงัวก็งามซีนก็งาม